สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ แต่ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ พอดีว่าเราแกะพัสดุไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะ คือจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คือแบตมันจะหมดแล้วก็ขอรีบถ่ายนิดนึงนะ ก็อันนี้นะคะส่งมาจากคุณจันชนกนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่มุกนะคะ พี่คนนี้คือแบบน่ารักมากคุยเป็นกันเองมากนะคะ ใครอยากรู้ว่าพี่เขาขายอะไรบ้างหรือสกุชี่ชิ้นไหนที่เหลือบ้างก็ add ไลน์ไปสอบถามพี่เขาได้นะคะ อันนี้เป็นไลน์นะคะ นี่นะคะ ID ไลน์นะคะ ก็พี่เขาแบบใจดีมากๆนะคะ อันนี้พี่เขาส่งฟรี EMS ให้นะ นี่ของได้เร็วมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลยนะคะ ว่าเราสั่งอะไรไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูของแถมกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นขนมนะคะนี่นะ รู้สึกว่ามันจะแบบมันตากแดดมาอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็แบบละลายนิดนึง นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้ของแถม น่ารักอะ่ะ มันคือ อะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวบีบๆนะ อันนี้เราก็เคยขายนะคะ แต่ช่องเก่านะ ช่องเก่าเราชื่อ ploy p นะคะ ก็เคยขายอยู่นะ นี่น่ารัก ชื่อมันจะมีอะไรสีขาวๆด้วยนะคะ เป็นปลาหมึกน่ารักนุ่มๆนะคะ ขอบคุณสำหรับของแถมมากๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้เป็นสกุชี่ที่เราสั่งมานะคะ เป็นสกุชี่ทองแท่งนะคะ ก็เดี๋ยวขอบีบให้ดูก่อนสโลนี่นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ คือชิ้นนี้ที่เขาขายถูกมากแต่ว่าเราซื้อของมือสองมานะคะ อุ้ยนุ่มมาก เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู เดี๋ยวอันนี้ให้ดูแพ็กเกจก่อนนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวสกุชี่ กลิ่นมันก็แบบกลิ่นตัวสกุชี่ของมันนะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแบบเป็นกลิ่นอะไรนะคะ ตำหนิมันก็จะเยอะนิดนึงนะคะ มันก็จะเป็นแบบรอยแตกทั่วๆเลยนะคะ นะคะ แต่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่มุกมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย